สวัสดีค่ะ วันนี้มาฟังนิทานเปลี่ยนชีวิตเรื่องกบหูหนวกกันนะคะ ก็มีกบฝูงหนึ่งเข้าไปในป่า ในขณะที่กำลังกระโดดกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้น มีกบสองตัวได้พลัดตกลงไปในหลุมที่ลึกมาก เหล่าเพื่อนๆกบได้หยุดรอและมองลงไปในหลุมนั้น พวกมันได้เห็นว่าหลุมลึกมาก จึงได้ตะโกนบอกกบทั้งสองตัวที่ตกลงไปในหลุมว่า ไม่ต้องกระโดดขึ้นมานะ หลุมลึกมาก แต่กบทั้งสองตัวก็ยังพยายามกระโดดเพื่อขึ้นปากหลุมให้ได้ โดยเพื่อนๆกบก็ยังตะโกนย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า อย่ากระโดดขึ้นมาเลยลึกมาก ไม่มีทางขึ้นมาได้หรอก กบตัวหนึ่งเมื่อได้ฟังเพื่อนๆตะโกนบอกซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็รู้สึกผิดหวัง และหมดกำลังใจ หมดแรงที่จะกระโดดขึ้นปากหลุม และได้ตกลึกลงไปอีก ในไม่ช้า กบตัวนั้นก็ได้ตายลง คงเหลือกบอีกเพียงตัวเดียวที่ไม่ละความพยายาม มันยังคงกระโดดเพื่อพยายามขึ้นปากหลุมต่อไป โดยเพื่อนๆก็ยังตะโกนย้ำและบอกเจ้ากบตัวที่เหลือในหลุมว่า เจ้าไม่ต้องพยายามกระโดดขึ้นมาหรอก เพื่อนอีกตัวของเจ้าได้ตายลงไปแล้ว เขาไม่สามารถขึ้นมาปากหลุมได้อีกแล้ว อย่างไรก็ตาม เจ้ากบตัวนั้นก็ยังคงพยายามกระโดดต่อไป ในที่สุดก็ขึ้นมาปากหลุมได้ ทำให้เป็นที่ประหลาดใจแก่เพื่อนๆกบ เหล่าเพื่อนๆจึงได้ถามเจ้ากบตัวนั้นว่า เจ้าขึ้นมาได้อย่างไร เจ้าไม่ได้ยินที่พวกเราตะโกนบอกว่าหลุมมันลึกมาก และเพื่อนอีกตัวของเจ้าได้ตายลงไปแล้วเหรอ กบตัวนั้นก็ยังคงเงียบ มันนิ่งเงียบ มันไม่ได้ยินที่เพื่อนๆพูด แต่เข้าใจว่าที่เพื่อนๆวุ่นวายกันอยู่ปากหลุมนั้น เพราะเชียร์ให้มันสู้ ให้พยายามกระโดดขึ้นปากหลุมให้ได้ นิทานก็จบแล้วนะคะ บ่อยครั้งที่เราต้องทำงานยาก ทำงานที่ตั้งเป้าหมายให้สำเร็จ ในขณะที่ความรู้สึกของเราได้บอกตัวเองว่าทำไม่ได้ ทำไม่ไหว งานนี้ยากเกินความสามารถที่เราจะทำได้ สิ่งนี้เองที่จะทำให้เรารู้สึกหดหู่และขาดความมั่นใจ ดังนั้นเราต้องหูหนวกกับเรื่องที่จะมาบั่นทอนความรู้สึกของเรา และเปิดใจรับฟังเรื่องที่เป็นประโยชน์ คือมองอีกมุมหนึ่ง คิดและบอกกับตัวเองว่าเรามีความสามารถอะไรบ้าง อุปสรรคหรือสิ่งที่เรามองว่ายาก เป็นเพราะเรามองด้านที่มันยาก แต่ถ้าเราเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิด ไม่รู้สึกว่ามันเป็นงานที่ยาก รู้สึกว่าเป็นเรื่องท้าทาย เป็นกบหูหนวกสักครั้งหนึ่ง เลิกพูด เลิกคิดว่าเราไม่มีความสามารถ เราทำไม่ได้ เราสู้คนอื่นไม่ได้ เราจะพบความแตกต่างว่าเรามีความสามารถทำอะไรได้มากขึ้น มองความยากอุปสรรคต่างๆ เป็นเรื่องที่ท้าทาย เป็นสิ่งที่จะทดสอบความสามารถของเรา คนทุกคนมีความสามารถ มีศักยภาพในตัวเอง ศักยภาพเหล่านั้นจะไม่ถูกนำมาใช้ ถ้าเราบั่นทอนความคิดด้วยความคิดเชิงลบ เมื่อใดที่มีความคิดเชิงลบ ให้เป็นกบหูหนวกทันที ทูขาดความมั่นใจ คิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถ ไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ ให้เปลี่ยนความคิดมาคิดเชิงบวก เปิดใจรับฟังเรื่องที่เป็นประโยชน์ บอกกับตัวเองว่าเรามีความสามารถ มีศักยภาพ มองความยาก มองอุปสรรคเป็นสิ่งท้าทาย ที่จะมาทดสอบตัวเราว่ามีความสามารถแค่ไหน แล้วดึงศักยภาพในตัวเราออกมาใช้ เพื่อให้สำเร็จสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ ครูพี่แต้วหวังว่าทุกท่านจะเป็นกบหูหนวกที่มีความมั่นใจ ดึงศักยภาพในตัวเราออกมา นำพาตนเองสู่ความสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ